สบายดี มื้อนี้สินำเสนอเมนู อาหารป่า อาหารป่านี่ก็คือแม่นเมนูอิหยังก็สิสงสัยกันอยู่เล็กน้อย นั่นก็คือแกงหน่อไม้นั่นเอง แกงหน่อไม้เราก็สิแกงแบบป่าๆแบบบ่ค่อยมีอิหยังหลากหลายเลยเนาะ ตามวัตถุดิบที่มีเลยเนาะ ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็คือข้างบ้านเพิ่นเอามาให้ เพิ่นมาให้ได้หลายมื้อแล้ว เราก็เลยว่าต้มแช่ฟรีซไว้ให้ย้านมันบูดหั้นนะ แล้วก็ใส่ฟรีซไว้มันแข็ง เราก็เลยเอาต้องเอามาละลายน้ำ เอามาใส่น้ำไว้ละลาย เพื่อละลายให้มันเป็นออกจากน้ำก้อนหั้นนะ อ่า ละลายแล้ว แล้วเราก็เอามาหั่นหั่นซอยซอยเนาะ ซอยตามใจมักก็เด้อ เรามักแบบใดแม่นซอยแบบนั้นโลด ซอยไปโลด ไผมักสิทุบก็ได้ ทุบเปะทุบเปะเลยก็ได้ แต่เราสิซอยเอาดีกว่า เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ลายละลายน้ำก้อนหลายหั้นนะ เราก็เลยเอามาซอยเอาแบบนี้เนาะ อ่ะ เราซอยหน่อไม้ปะไว้ บัดนี้เราก็เอาใบยะนาง เราก็ไปเก็บเอาอยู่ตามป่าเนาะ บ้านเรามันมีป่าหลายเด้ <laughs> เราไปเก็บมา เราก็มาล้างดีๆ แล้วเราก็มาคั้น คั้นเอาน้ำ อย่าดราม่ากันเด้อ บ่ได้ใส่ถุงมือมันก็บ่ถนัดปานใด คันใส่ถุงมือก็ได้ เราก็เลยแบบต้องย่องกับมือสดๆแบบนี้เลย มืออันเราก็ล้างดีแล้วแหละ บ่แม่นว่าเราบ่ล้างเนาะ เราก็มาย่องย่องจนน้ำมันเขียว แล้วเราก็เอามากรอง กรองกรองใส่หม้อ แล้วก็ใส่หน่อไม้ ปรุงแป้งนัว รสดี ปลาแดกกับปลาแดกเราต้มเอง เอามาเทปลาแดกใส่เลย เราบ่ต้องใส่เกลือเด้อ เราใส่ปลาแดกอย่างเดียว ใส่ให้มันถึงๆ รสปลาแดกมันจั่งค่อยแซ่บ ปลาแดกหั้น เป็นปลาแดกเราต้มเองเนาะ ปลาแดกเราเป็นไปซื้อปลาแดกปลากระเดิดอยู่ตลาดมา แล้วเราก็มาต้มมาปรุงปะไว้หั้นนะ อ่ะ เราตั้งหม้อไว้แล้วเราก็มาเตรียมเครื่อง เราก็มีบักบวบเนาะที่เราใส่บ้านบ้านเพิ่นหั้นนะ เราหาบักบวบหอมคือบ้านเราบ่ได้ มันมีแต่บักบวบเหลี่ยม มันก็สิบ่ค่อยหอมปานใด อันนี้เราก็ซื้อมาจากตลาดบักบวบนี่นะ เราว่ามาปอกมาล้างมาซอย แล้วก็มีผักคะ ผักคะก็แม่นซื้อมาจากตลาด เพราะเราไปขายขนมอยู่ตลาด เราก็เลยซื้อเตรียมมาเลย หน่อไม้มันก็ใส่ตู้ไว้หลายมื้อแล้วเนาะ จนเป็นน้ำก้อนเนาะ <laughs> เราก็มาเตรียมเครื่องบัดนี้ เราก็ตั้งหม้อปะไว้เด้อ เราตั้งหม้อปะไว้ให้มันฟดๆพู้นแหละ เราก็มาเริ่มเตรียมเครื่องก็มีตำข้าวเบืออันนี้นะ ตำข้าวเบือก็น่าจะรู้จักกันเนาะ คำว่าข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำให้มันสิในๆแด่ แล้วเราก็มาตำตำแทนว่าเป็นแป้งหั้นนะ เราบ่ต้องใส่แป้ง เราก็ตำข้าวเบือให้มันละเอียดละเอียด แล้วเราก็บักเผ็ดลงไปโบ๊ะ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  บ่ต้องตำละเอียดเด้อบักเผ็ดนะ เราก็โบ๊ะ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  เพราะว่ามันแตกหั้นนะ มันแตกจักหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำบัดนี้นะ เออ เราเติมน้ำใส่แล้วก็ตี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 ตำตำให้มัน ให้มันเป็นเนื้อลักษณะเนื้อแป้งเลยหั้นนะ เป็นเนื้อแป้งไปเลย มาบัดนี้เราก็ตีตีหม้อเราฟดแล้วเราก็มาใส่บักบวบ เพราะว่าเราตั้งปลาไว้ เราก็ไปเตรียมเครื่องอีกเลยเนาะ ใส่บักบวบลงไป เราก็คนคนคนจักหน่อย ให้มันฟด มันฟดแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำข้าวเบือ เวลาเราใส่น้ำข้าวเบือแล้ว แล้วเราอย่าสุปะมัน เราต้องหมั่นคน คันเราใส่น้ำข้าวเบือแล้วเราปะมันสิไหม้หม้อ มันสิติดก้นหม้อ เราคนจนน้ำข้าวเบือสุกแล้วเราก็ผักคะมาใส่ ใส่ผักคะแล้วก็คน เวลานี้จังหวะนี้ปะบ่ได้เด้อ เพราะเราใส่น้ำข้าวเบือขุ่นอั่วตั้วพู้นแหละ มันจั่งค่อยนัวเนาะ คันเราใส่น้ำข้าวเบือน้อยมันบ่ขุ่น มันก็บ่อยากค่อยนัวปานใด เราก็เลยใส่มันหลายๆโลด มันก็คน เราต้องหมั่นคน หมั่นคนให้มันเข้ากัน เราบ่ได้มีหยังหลากหลายดอก ผักขะแยงหยังเราก็บ่มี มีแต่ผักคะกับหมากบวบใส่แล้ว แล้วก็ปิดแก๊สมาเอาถ้วยมาตักข้าวพร้อมเสิร์ฟได้บาดนี้ เสิร์ฟก็บ่ได้เสิร์ฟไผ เสิร์ฟให้เจ้าของคือเก่า กินผู้เดียวคือเก่า อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว เราก็ตักราดข้าวเลยกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เราบ่ได้หาได้ห้างหยังจักเทื่อ เฮ็ดแล้วแล้วก็ตักราดข้าวจั่งซี้โลด ตักราดมันหลายๆโลดมันจั่งค่อยแซ่บ มา ยกมาบัดนี้ พร้อมรับประทานบัดนี้ ลองดูแซ่บบ่ เฮ็ดแบบบ่ได้ชิมเลย อืม คักๆ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ใด แซ่บอยู่ใด หน่อไม้เราบ่ได้ต้มจืดเนาะ สิออกขมๆหน่อยหนึ่งหน่อไม้ รสชาติมันก็สิ